วันนี้ทางร้านเรามารีวิวนะครับแนะนำสินค้าเป็นลวดเชื่อมฟลักซ์คอร์แบบไม่ต้องใช้แก๊สของยี่ห้อ เอ พี นะครับมีทั้งขนาด ศูนย์จุดแปด และ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับตัวนี้ทางร้านเรามีสโลแกนของยี่ห้อนี้ก็คือคุณลูกค้าซื้อลวด หนึ่งกิโลต้องได้น้ำหนัก หนึ่งกิโลเต็มนะครับไม่ใช่ได้แค่ครึ่งโลนะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะวัดกันดูเลยนะครับ ยี่ห้อแรกและยี่ห้อเดียวนะครับที่แกะให้ดูนะครับห่อยังไม่ได้ตัดนะครับพี่ ห่อใหม่เลยนะฮะ ถ่ายกันให้ดูแบบเหมือนไลฟ์สดเลยนะครับไม่ได้ตัดภาพไปตัดภาพมานะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับเลยด้วยนะครับ หนึ่งพันห้าสิบ กรัมเลยนะครับผมกับลวดตัวนี้ นี่นะครับแกะให้ดูด้านในเลยนะครับ วัสดุลวดของเรานะครับจะเป็นไทเทเนียม steel แท้เลยนะครับ เงาสวยเลยนะครับ เวลาเชื่อมจะเชื่อมง่ายนะครับไม่ได้ใช้วัสดุลดเกรดนะครับผมนี่นะฮะกับลวดตัวนี้ แล้วก็ลูกค้าชอบถามมาเยอะนะครับว่าของเราหนึ่งกิโลจริงไหมเราวัดให้ดูเลยนะครับเราจะไม่ได้ขายอย่างนี้นะครับ เราไม่ใช่ขายแบบว่าบอกหนึ่งโลนะครับผม แล้วพอวัดจริงได้สี่ร้อยสามสิบสามกรัมนะครับผมนี่นะครับ ส่วนราคาสินค้าลวดคุณภาพตัวนี้นะครับหนึ่งม้วนอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับไม่ว่าเบอร์ ศูนย์จุดแปด หรือ หนึ่งจุดศูนย์ แต่ถ้าคุณลูกค้าซื้อสองม้วนนะครับ เราจะคิดราคาพิเศษเพียงแค่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับจัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับทั้งหนึ่งม้วนและสองม้วนนะครับที่แจ้งราคาไว้ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวการเชื่อมนะครับกับลวดเชื่อมคุณภาพนะครับจะสามารถเชื่อมได้ง่ายมากเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาทดสอบลองเชื่อมดูนะครับกับลวดม้วนสีน้ำเงินของยี่ห้อ เอ พี นะครับ นะครับกระแสไฟออกเสถียรนะครับ ลวดซึ่งเป็นวัสดุดิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหลอมละลายดีนะครับไม่ได้ลดเกรด ถ่ายให้ดูใกล้ๆเลยนะครับเชื่อมลากอันนี้เริ่มจากเหล็กกล่องก่อนนะครับ นะครับต่อไปเหล็กกาวาไนท์นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูรอยเชื่อมกันนะครับเชื่อมไม่มีสะดุดเลยนะครับกับลวดตัวนี้ ลวดวิ่งออกมาลื่นเลยนะฮะ อ่าอันนี้เหล็กกล่อง อันนี้เหล็กกาวาไนท์นะครับผม เชื่อมติดนะฮะไม่มีหลุดนะครับผม นี่นะครับผม แล้วก็เช่นเคยครับรีวิว ตรงๆนะครับใช้ตู้เชื่อมตัวนี้วิ่งมาถึงสายนะครับผม ไม่ได้ใช้แหกตาเอาตู้ตัวดีๆแอบข้างหลังแล้วส่งให้คนเชื่อมนะครับสินค้าเราถ่ายกันให้ดูแบบตรงๆเลยนะครับผม มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทวนราคาสินค้ากันใหม่นะครับ ลวดฟักคอแบบไม่ใช้แก๊สของยี่ห้อ เอ พี ขนาดหนึ่งกิโลเต็มนะครับ ราคาม้วนละสามร้อยห้าสิบบาทถ้าคุณลูกค้าซื้อสองม้วนนะครับอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนะครับ แล้วเมื่อกี้ตอนต้นคลิปผมลืมตรงนี้ให้ดูนะครับ ลวดของเราเป็นม้วนเต็มนะครับ ขอบพลาสติกบาง ไม่โกงน้ำหนักนะครับ ให้ความยาวของลวดที่ยาวมากม้วนกันหลายรอบมากเลยนะครับ คุณลูกค้าซื้อไปนะครับ ใช้อย่าลืมเลยนะครับ ม้วนหนึ่ง แล้วก็พระเอกในการเชื่อมของเราตู้ เอส ที อาร์ นะครับ ถ้าสนใจก็ซื้อได้นะครับ เรามีราคาไม่แพง เป็น สอง ระบบด้วย อุปกรณ์พร้อมเลยนะครับ เชื่อมทั้ง มิก และก็ เอ็ม เอ็ม เอ นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ตอนที่เราเชื่อมนะครับ อธิบายอีกรอบหนึ่ง คุณลูกค้าไม่ว่าจะซื้อตู้เชื่อมหรือซื้อลวดอะไรไปใช้งานก็ตามนะครับ การรีวิวหรือการเชื่อม เราต้องไปเชื่อมรอยเหล็กที่เขาประกบกันนะครับ เทสให้ดูนะฮะ เพื่อที่ว่าประสิทธิภาพตัวเครื่องและได้ของที่ใช้งานได้จริงนะฮะ ไม่ใช่แบบโฆษณาจิ้มลากไปเรื่อยนะฮะ จิ้มอย่างเงี้ย อ่าอย่างเงี้ยนะฮะ มันทีโฆษณาเราจะไม่ได้ทำอย่างนี้นะครับผม เราทำให้ดูแบบตรงๆเลยนะครับ เพราะช่วงนี้ทางออนไลน์ก็มีโดนหลอกกันเยอะนะครับ ซื้อไปแล้วใช้งานไม่ได้ ฉะนั้นซื้อกับเราไม่ต้องกลัวถูกหลอกนะครับ ก็จบการรีวิวนะครับ เท่านี้แหละ สวัสดีครับ